ข่าวที่สามกระทรวงพาณิชย์นะคะออกมาจัดสรรหน้ากากอนามัยหลังจากที่หายากเหลือเกินถ้าหาได้ก็คือแพงมากๆตอนนี้ราคาต่ำสุดที่วีเจครีมเห็นนะคะแล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้คุณภาพจริงไหมคือห้าสิบชิ้นอย่างต่ำคือแปดร้อยห้าสิบบาทก็ตกชิ้นละประมาณสิบห้าบาทสิบเจ็ดบาทนะคะทีนี้เนี่ยก็เลยทำให้คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์บอกว่าก่อนหน้านี้กระทรวงสาธารณสุขร่วมกันกับกรมการค้าภายในได้แบ่งหน้ากาก หกแสน ชิ้นจากโรงงานผู้ผลิตมาบริหารจัดการร่วมกันส่วนอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยกระจายออกตลาดโดยโรงงานผู้ผลิตเองแต่นับจากวันนี้หน้ากากที่ผลิตได้จากโรงงานทุกชิ้นจะถูกนำมาบริหารโดยศูนย์กระจายหน้ากากอนามัยตามมติของคณะรัฐมนตรีโดยมีกระทรวงสาธารณสุขบริหารร่วมกันกับกระทรวงพาณิชย์แล้วก็มีผู้แทนจากโรงพยาบาลต่างๆร่วมบริหารหน้ากากที่ผลิตได้วันละ หนึ่งจุดสอง ล้านชิ้น โดยจะจัดสรรให้กระทรวงสาธารณสุขทั้งหมด เจ็ดแสน เจ็ดแสน ชิ้นนะคะกระจายไปยังสถานพยาบาลทั้งหมดทั่วประเทศที่เหลือประมาณอีก ห้าแสน ชิ้นจะกระจายไปยังกลุ่มเสี่ยงและประชาชนโดยจะขายในราคา สองบาทห้าสิบ สตางค์โดยต้นทุนส่วนเกินรัฐบาลจะเป็นผู้รับภาระไว้เองนะคะด้านกรมการค้าภายในมีการจัดรถโมบายเคลื่อนที่ออกไปจำหน่ายหน้ากากอนามัยแพ็คละสี่ชิ้นขายในราคาสิบ บาทจำนวนหนึ่งร้อยสิบเอ็ดคันแบ่งเป็นกรุงเทพมหานครยี่สิบเอ็ดคันนะคะแล้วก็ต่างจังหวัดเก้าสิบคันเน้นตามแหล่งชุมชนโดยเฉพาะแล้วก็เนื่องจากว่าตอนนี้หน้ากากอนามัยเป็นสินค้าควบคุมแล้วแม้จะยังไม่มีการกำหนดปริมาณการครอบครองแต่ก็มีผู้ที่ทำพฤติกรรมก็คือกักตุนหรือว่าขายเกินราคาก็จะมีมาตรการในการที่จะถูกดำเนินคดีขั้นเด็ดขาดนะคะมีโทษจำคุกไม่เกินเจ็ดปีปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทนะคะโทษนี่เยอะกว่าผีน้อยที่เข้ามาแล้วไม่ยอมกักตัวสิบสี่วันอีกนะคะต้องบอกอย่างนี้ขณะที่ทางบริษัทใหญ่อย่าง ซี พี นะคะนำโดยนายธนินทร์เจียรวนนท์ประธานอาวุโสบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์ออกมาเปิดเผยนะคะบอกว่าได้ตัดสินใจนำเงินจำนวนประมาณหนึ่งร้อยล้านบาทหนึ่งร้อยล้านบาทนะคะเร่งสร้างโรงงานผลิตหน้ากากอนามัยเพื่อแจกจ่ายฟรีให้แก่บุคลากรทางการแพทย์ในโรงพยาบาลที่มีความจำเป็นต้องใช้และประชาชนทั่วไปที่ขาดโอกาสในการเข้าถึงนะคะในช่วงเวลาวิกฤตแบบนี้คนไทยขาดแคลนหน้ากากอนามัยก็จะต้องใช้ศักยภาพของเครือข่ายในการลงทุนที่มีอยู่ทั่วโลกจัดหาเครื่องจักรและวัตถุดิบที่ได้มาตรฐานสุขอนามัยสามารถใช้ในการป้องกันเชื้อโรคโดยเฉพาะเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้ด้วยทั้งนี้โรงงานดังกล่าวนะคะมีเกณฑ์ที่จะสร้างเสร็จภายในห้าสัปดาห์แล้วก็บอกว่าจะมีกำลังการผลิตประมาณเดือนละสามล้านชิ้นนะคะเพื่อนำไปแจกจ่ายอย่างที่บอกกันไปก็เน้นไปทางบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลต่างๆแล้วก็ประชาชนด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูว่าห้าสัปดาห์หลังจากนี้เราจะได้ใช้หน้ากากอนามัยฟรีจากเครือเจริญโภคภัณฑ์หรือเปล่าค่ะ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ
อย่าลืมกดไลค์และกด See First ของเพจจาม และอย่าลืม Subscribe และกดกระดิ่งในช่อง YouTube ของจามด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารจาก jarm ดอท คอม จ้า เข้ามาคอมเมนต์และพูดคุยกันเยอะๆนะ เดี๋ยวจะเข้าไปอ่านทุกข้อความเลยจ้า